ก็เดินขึ้นเขากำลังขึ้นไปที่คาเฟ่บ้านต้นไม้ครับ มีทั้งอาหารการกิน มีทั้งที่พัก คืนนี้ผมก็คงนอนที่นี่ครับ เช็คอินเสร็จแล้วก็เดินเข้าไปยังห้องพักก่อนนะครับ บ้านพักนั้นก็มีอยู่ประมาณห้าหลัง หรือหกหลังนี่แหละครับ แต่โซนนี้มีอยู่สามหลังสองชั้นนะครับ คืนนี้ผมก็นอนชั้นล่าง เปิดระเบียงด้านหลังออกไปก็เป็นจุดชมวิวเป็นบ้านต้นไม้ แล้วก็เป็นสกายวอล์ก สกายวอล์กที่นี่ก็เป็นสะพานไม้นะครับ โครงสร้างก็เป็นเหล็กแข็งแรงครับ ก็นั่งเล่นอยู่ที่ระเบียงด้านหลังห้องพักครับ ชมวิวทิวทัศน์แล้วก็ดูคนที่มาเดินเล่นที่สกายวอล์กแม่กำปองแห่งนี้ครับ พักผ่อนนอนเล่นสบายๆแล้วก็เข้าไปดูบรรยากาศในคาเฟ่กันครับ ตรงลานบอกรักนี่ก็น่าจะเป็นจุดที่สวยจุดหนึ่งของสกายวอล์กแม่กำปองเลยครับ บริเวณนี้วันที่ฟ้าเปิดก็จะมองเห็นตัวเมืองเชียงใหม่ครับ ก็มานั่งรับประทานอาหารได้ที่ร้านบอกรักครับ บ้านพักสองชั้นก็มีอยู่สามหลังครับ อ่าบ้านต้นไม้ที่เรามองเห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็เป็นห้องนั่งเล่นนะครับ มีที่นั่งอยู่สี่ที่ แต่ก็มีบางครั้งก็มีคนมาขอนอนครับ ตรงนี้ก็นั่งดื่มกาแฟรับประทานอาหารได้ครับ พักที่นี่หรือเปล่าครับ
เปล่าพี่ผมพักที่อื่นพอดีผมมาคนเดียว
อ๋อไม่ อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปพักที่ไหนก็ไม่คุ้มเพราะเขาจะคิด
สำหรับโซนนี้ก็อยู่ติดถนนนะฮะ ถ้าเราขับรถจะขึ้นไปแม่กำปอง เหลียวมาทางซ้ายมองขึ้นมาสูงๆ เราก็จะเห็นสกายวอล์กอันนี้นะครับ ทอดตัวขนานไปกับถนนก็มีบ้านต้นไม้อยู่บริเวณนี้อีกประมาณสองหลังครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับถนนเส้นนี้ก็ถนนไปแม่กำปองฮะ นี้รถวิ่งมาจาก อ่าสันกำแพงจากเชียงใหม่ อันนี้กำลังขึ้นแม่กำปองครับครับ ก็เดินเล่นอยู่ที่บ้านต้นไม้ครับ แม่กำปองนะครับ บ้านต้นไม้แม่กำปองก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เหมาะสำหรับผู้ที่จะมาเที่ยวพักผ่อนหรือมาฮันนีมูนนะครับที่นี่ก็มีบริการชุดม้งให้เช่าถ่ายภาพนะครับอากาศเย็นลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆก็มาก่อไฟให้เราไฟให้เราพิงนะครับ หนาว ไฟติดแล้ว ผิงไฟคลายหนาว แล้วก็หาเครื่องดื่ม จิบไปพลางๆครับ ไปดูเขาปล่อยโคมกันครับ บ้านต้นไม้นะฮะ ช่วงนี้ก็กำลังปล่อยโคมลอยนะฮะ อ่า ขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นไปแล้ว